ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่เกม Samsara Room นะครับ เป็นเกมแนว puzzle นะครับ ที่พัฒนาโดย Listy Lakes นะครับ ซึ่งเจ้าคนพัฒนาคนนี้เนี่ยครับ เขาทำเกม White Draw White Draw เนี่ยเป็นเกมเสียเงินนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นเกม puzzle เหมือนกันนะ ใครว่างก็ไปเล่นดูได้นะครับ และก็มีตังค์เลยนะ และเจ้าเกมนี้ครับก็เป็นเกมแนว puzzle นะครับผม โดยเราจะต้องใช้ตาดูหูฟังนะครับ ในการมองดูหา Objective ต่างๆในห้องนะครับ เพื่อแก้ไขปริศนาเนาะ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ในการใบ้โพยนะครับ หรือปริศนาแหละใบ้ปริศนาให้นะครับ แต่ต้องใช้พรีเมียม <laughs> นะครับ แล้วก็มี Discord กับ Walkthrough ด้วย Walkthrough นี่เป็นวิดีโอประมาณว่าเล่นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมกันเลยนะครับผม นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย จะแปลเท่าที่แปลได้แล้วกันเนาะ นี่มันวงจรชีวิต ฉันพยายามหาทางออก โอ้โห ใช้ลูกศรเพื่อมองดูรอบๆอ๋อแตะที่ลูกศรเพื่อมองดูรอบๆ อ๋อ เป็นการดูห้องต่างๆใช่ไหม อันนี้เราใช่ไหมเนี่ย นั่นฉันเหรอ อ้าว อ๋อ เราสามารถใช้ เราสามารถเซลฟี่ในกระจกได้ใช่ไหม เทียน ใช้ไอเทมที่ช่องเก็บของ มันล็อก เป็นชาวเมทัลหรือไงล็อก เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะรูปนี้คือกระดาษ เอ๊ะ อ๋อ เราต้องหาเทียนให้ครบใช่ไหม ปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบเกม puzzle นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันต้องใช้จิตวิทยาขั้นสูงนะครับในการ ในการนี่ ในการเล่นนะครับ รั้งดึงใช่ไหม เอ่อ ไอ้นี่ต้องใช้กุญแจปะ นายจะได้ของที่ต้องการ ถ้านายดึงหรือเปล่า โอ้นี่ก็แปลตกตัว มีด ปลา เทียน ไม่น่าจะไขได้นะ มันล็อก Get ไม่ใช่ get เฮ้ย เราลองใช้มีด แงะซองจดหมายดู เฮ้ย ได้เฉย เฮ้ย เอาจริง Objective นะครับ อ๋อ นี่ไง โพยมัน มันต้องใช้ปลา หนอน อันนี้น่าจะไข่ปะ แล้วก็เราใช่ไหม อ๋อ มันเริ่มจะไม่ใช่เกม puzzle แล้ว มันเริ่มจะเป็นเกมบูชายัญแล้วทีนี้ โอเค เราต้องหาเทียนอีกหนึ่งเล่ม เวรกรรมติด puzzle อ๋อ นี่ไง เราต้องหมุนให้มันเข้าล็อกใช่ไหม อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ไง เย่ได้เทียนแล้ว บูชายัญใช่ไหม เฮ้ย มันต้องมีความหมาย
ลงยากท่านจะเที่ยวก็คือมาเที่ยว นั่นเอาไว้ล้างตู้นะ เอาไว้ล้างตู้ มันก็ว่าอยู่เอ้ย
เอกซีนเหรอ E L I N G H T E N ไม่ใช่ N I A E N L G H T E N M E อ่า โอเค จุดไฟนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่โลกวิญญาณ
ขึ้นเนิน
โอเคนะ เราก็จะอยู่กับห้องที่เปลี่ยนไปและกับเราที่
เอาอันนี้ไปให้แม่ใหญ่ก่อน
ฉันดูเหมือนปลาเลย ใช่ ลุกอาราวสิ โอ้โห
ไม่กินหน่อยสิใจ แล้วซื้อยาก่อน บ่ให้กินหลายมื้อ บ่ให้กินไปหึง
โอ้โห หอยเชลล์
บ่ให้กินหลาย
อันนี้ต้องหมุนไปที่สิบสองใช่ไหมเอาอะไรเนี่ย อ่ะ เอ๊ะ
อื่นตัว เมียแต่เด็ก สมัยนั้น
อ๋อถ้าแตะ
บ่ได้ขึ้นไฟยังมี
ใส่ตัวดำๆอ่ะมันน่าจะ เด้งออกหมดเลยอ่ะเราต้องโอเค
บ่ได้นะ
ถือว่าได้อยู่นะโอเค หอยเชลล์อีกแล้วเฮ้ยหอยเยอะมาก มันให้กูจิ้มแจ่วกินเลยเนี่ยแต่หอยหอย เราต้องบูชายัญไปเรื่อยๆใช่ไหม นี่นายเปลี่ยนไปโอ้เหมือนเราบูชายัญตัวเองยังไงไม่รู้นะ เอ่อ เฮ้ย <laughs> มือมาไง ได้มีด เฮ้ย หัวใจมาไง เฮ้ย ก็เหมือนเดิม แล้วหัวใจเอาไปทำอะไรอะทีนี้ นี่ไง เรามีปัญหากับเจ้า เลสซิกิน แปลว่าอะไรอ่ะ <laughs> มันแปลว่าอะไร ได้กุญแจมา ถ้วย ถ้วยอัคนีป่ะเนี่ย <laughs> ถ้วยอัคนีในแฮร์รี่พอตเตอร์ โอเค เราจะเปลี่ยนเอาหัวใจใส่เข้าไปแทน อ้าว กลับมาเป็นคนละ นั่นฉันเหรอ นี่ไง เราลอง อืม ใส่เข้าไป ปิด เฮ้เฮ้เฮ้ ได้จิ้งจกมาตัวหนึ่ง นี่ไง มิติจิ้งจก หัวคงไม่กลายเป็นจิ้งจกใช่ไหม <laughs> ว่าแล้ว โอเคนะครับผมก็ เกมนี้ครับก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับในเรื่องของ puzzle นะครับทำดีซะผมงงเลย <laughs> คุณผู้ชมอาจจะไม่งงก็ได้นะครับเครื่อง นะผมก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับโอเคอะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ขอจากลาแบบงงๆแล้วกันนะครับเพราะส่วนตัวผม ผมบอกแล้วครับผมไม่ชอบเล่นเกม puzzle นะฮะ เกม puzzle มันเป็นอะไรที่ยากสำหรับผมนะครับคือ ผมเป็นคนไม่ได้แบบ ไขปริศนาเก่งนะครับผมต้องให้เพื่อนผมเล่นนะไอเกมอย่างนี้นะครับผมมันยิ่งชอบนะโอเคฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะ สนุกเพลิดเพลินสำหรับคุณผู้ชมนะฮะโอเคไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ